ดาเดินทางขึ้นดอยครั้งแรก ทั้งเหนื่อยทั้งกลัว แต่ในใจก็รู้ว่าต้องเปลี่ยนชีวิต เธอหนีจากเรื่องบางอย่างในเมืองมาทำงานอาสาในหมู่บ้านห่างไกล เธอได้พบกับแม่เมี้ยนที่ใจดีและเด็กๆที่น่ารัก แต่วิถีชีวิตที่นี่ไม่ง่ายเลย ไฟฟ้ามีแค่บางเวลา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และภาษาเหนือลึกที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจ เธอพูดกับตัวเองว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้าน แต่บางทีบ้านอาจหมายถึงที่ที่หัวใจเราได้พัก คืนหนึ่ง ขณะฝนตก ดาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เบาๆจากศาลาเก่า เธอเดินไปดู แต่ไม่พบใคร เสียงนั้นเงียบหายไปในพริบตา แม่เฒ่าเมี้ยนเตือนเธอเบาๆ ด้วยแววตาจริงจัง อย่าคิดว่าเราอยู่คนเดียวลูก ที่นี่มีอะไรมากกว่าที่ตามองเห็น ดาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างในหมู่บ้านนี้กำลังค่อยๆเผยตัว เช้าวันต่อมา น้องข้าววาดรูปเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนสีขาวแดง และบอกว่า เธอเห็นพี่คนนั้นอยู่ในศาลาเมื่อคืน ดารู้สึกขนลุก เธอเริ่มถามชาวบ้าน แต่ไม่มีใครอยากพูดถึงศาลาเก่า ทุกคนบ่ายเบี่ยง จนแม้แต่ครูแมนก็พูดแค่ว่า อย่ายุ่งกับอดีตที่ควรเงียบ มันเจ็บมากกว่าที่คิด วันหนึ่ง น้องข้าวโดนครูแมนตะคอกเสียงดังกลางห้องเรียน เพราะเธอพูดว่า เห็นพี่คนนั้นอีกแล้ว ดาเข้าไปพูดกับครูแมนตรงๆ จนได้รู้ความจริง ว่าเด็กหญิงในภาพคือลูกสาวของครูแมน ที่เสียชีวิตเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนดินถล่มศาลาเก่าถูกฝังไว้ทั้งหลัง ครูแมนพูดน้ำเสียงสั่น ฉันยังฝันถึงลูกทุกคืน แต่ปล่อยให้ใครพูดถึงไม่ได้ มันเหมือนเขายังไม่ไปไหน คืนฝนตกหนัก น้ำป่าหลากเข้าใกล้หมู่บ้าน ดารีบอุ้มเด็กๆหนีขึ้นถ้ำเล็กบนเขา มีเพียงตะเกียงน้ำมันเก่าเล่มเดียวที่เธอถือไว้ กลางความมืด เด็กๆกลัว ดาจึงเล่านิทานทางน้ำตาเพื่อให้พวกเขาหลับ ในความมืด แค่มีแสงเล็กๆก็ช่วยให้หัวใจเด็กอุ่นได้ เมื่อพายุผ่านไป ศาลาเก่าถูกน้ำกัดพังบางส่วน ทีมช่วยเหลือขุดพบเศษโครงกระดูกเด็กเล็กใต้ซากไม้ แม่เมียนเดินมากับดา มองเงียบๆแล้วพูดว่า ดาเอ๋ย ความเจ็บปวดไม่เคยจากไป มันแค่หลบอยู่ใต้แผ่นดิน ดารู้แล้วว่าความเจ็บของหมู่บ้านนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนหนึ่ง แต่มันฝังอยู่ในทุกใจ จู่ๆ โครงการอาสาสมัครถูกยกเลิก ดาต้องย้ายออกจากหมู่บ้าน เด็กๆร้องไห้ ครูแมนยื่นตะเกียงเล่มเก่าให้เธอ พร้อมคำพูดที่ไม่มีใครเคยได้ยินจากเขา เธอเป็นแสงของพวกเรา แม้ไฟจะดับ ตะเกียงดายังสว่างอยู่ในใจเด็กๆ1 เดือนต่อมา ดากลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ฐานะอาสา แต่เป็นครูศิลปะ อาสาสมัครถาวรที่ก่อตั้งคลาสศิลป์เล็กๆ เธอได้เงินจากการขายภาพวาดเกี่ยวกับเด็กและแสงตะเกียงในเมือง เด็กๆวิ่งมากอดเธอ และแม่เมียนพูดเบาๆ บ้านไม่ต้องมีรั้ว แค่มีคนกลับมาเสมอ มันก็เป็นบ้านแล้ว